ถึงเวลาคราใครวัยเกษียณต้องหมุนเวียนเปลี่ยนมาต้องลาพักแต่ใจจักอยู่ใกล้ไม่นายหนีขอจงมีความสุขกายสุขใจ ทั้งห่างไกลโรคภัยพยันตรายชีวิตภายภาคหน้าจงเจริญสิ่งที่ได้ล่วงเกินโปรดให้อภัยส่งใจถึงใจให้กันตลอดไป สิ้นกันยานี้ชาวสาธารณสุขจังหวัดยโสธรต้องอำลาบุคลากรที่ทรงคุณค่ามากประสบการณ์ไปตามระบบราชการได้แก่นางอภิญญาบุญถูกเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตำแหน่งปัจจุบันสาธารณสุขอำเภอป่าติ้วนักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษปฏิบัติงานที่สาธารณสุขอำเภอป่าติ้ววุฒิการศึกษาระดับอนุปริญญาประกาศนียบัตรการสาธารณสุขชุมชนผดุงครรภ์อนามัยจากสถาบันโรงเรียนผดุงครรภ์อนามัยขอนแก่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ระดับปริญญาตรีสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิตจากสถาบันมหาวิทยาลัยขอนแก่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ระดับปริญญาโท สาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาการจัดการระบบสุขภาพจากสถาบันมหาวิทยาลัยมหาสารคามปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ประวัติรับราชการเริ่มรับราชการเมื่อ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสุขภาพสองหน่วยงานสถานีอนามัยบ้านตูมตำบลกุดน้ำใส สาธารณสุขอำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร อายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือนประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดทวีติยาภรณ์ช้างเผือกรางวัลคุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ รางวัลผู้นำเสนอผลงานวิชาการดีเด่นประเภทโปสเตอร์ Presentation เรื่องธนาคารนมแบบมีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อย่างเดียวในเด็กแรกเกิดถึงหกเดือนเครือข่ายสุขภาพอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรจากสำนักงานเขตสุขภาพที่สิบอุบลราชธานีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สอง รางวัลแม่ดีเด่นระดับจังหวัดยโสธรประเภทแม่ของลูกผู้ทำประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า จากสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม รางวัลเชิดชูเกียรติ คนดีสี เอ็น ซี ดี จังหวัดยโสธร จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คติประจำใจ สิ่งที่อยากบอกกับรุ่นน้อง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด มีความสุข และชื่นชมความสำเร็จในจุดที่ยืนอยู่ ณ เวลานี้ และก้าวเข้าสู่เป้าหมาย ด้วยความเชื่อมั่นในตนเอง นางเดือนตั้งจิต เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตำแหน่งปัจจุบัน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านย่อ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคำเขื่อนแก้ว วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากสถาบัน มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ประวัติรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสุขภาพสอง สถานีอนามัยหนองเชียงโฮ ตำบลกุดจอก สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ประถมาภรณ์มงกุฎไทย รางวัล คุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ หนึ่ง ได้รับรางวัล บุคคลดีศรีระบาด จังหวัดยโสธร สาขาการควบคุมโรคติดต่อ จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง ได้รับรางวัลสตรีดีเด่น ผู้ทำประโยชน์คนดีศรีโสธร จากผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร กระทรวงมหาดไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม ได้รับรางวัล บุคลากรดีเด่น คนดีศรีปฐมภูมิ แห่งประเทศไทย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตสุขภาพ สาขา นักวิชาการสาธารณสุข และสหวิชาชีพ จากสำนักงานเขตสุขภาพที่ สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คติประจำใจ สิ่งที่อยากบอกกับน้องรุ่นหลัง เข้าใจ เข้าถึง ให้บริการ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง นายสุภสิทธิ์ตั้งจิต เกิดเมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตำแหน่งปัจจุบัน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเวียง ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเวียง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคำเขื่อนแก้ว วุฒิการศึกษา ระดับปริญญาตรี สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต จากสถาบัน มหาวิทยาลัยมหิดล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต การบริหารบริการสุขภาพ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชน สอง หน่วยงาน สถานีอนามัยบ้านสำโรง ตำบลคูเมือง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธร ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสูงสุด ทวีตรียาภรณ์ ช้างเผือก รางวัล คุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ รางวัลชนะเลิศ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ระดับชาติ สามสาขา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแคนน้อย และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านนาเวียง ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน Green and Clean ระดับดีเยี่ยม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คติประจำใจ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นางพันลิตาแก้วรัตน์ เกิดเมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตำแหน่งปัจจุบัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสิงห์ พยาบาลวิชาชีพ ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอก สุขศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขชุมชนสอง ที่สถานีอนามัยบ้านคำขอนตา อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รับรางวัล หนึ่ง ประกวดห้องสุขาได้รับรางวัลระดับประเทศ สอง ประกวดสถานีอนามัยลดโรคร้อนระดับประเทศ สาม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพดีเด่น ระดับจังหวัดเป็นตัวแทนประกวดระดับเขต คุณงามความดีที่ได้รับ หนึ่ง เป็นประธานชมรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลของกลุ่ม ถ่ายโอนไปยังสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดยโสธร สอง เป็นประธานชมรมพยาบาลกลุ่ม ถ่ายโอนจังหวัดยโสธร สาม เป็นประธานชมรม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล อำเภอเมือง ยโสธร ความภาคภูมิใจ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่น ด้านการบริการ วิทยาลัยพยาบาลศาสตร์ทพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานี สอง เป็นผู้นำในการผลักดัน ให้พยาบาลและนักวิชาการ กลุ่มถ่ายโอนไปองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้เลื่อนระดับชำนาญการพิเศษ คติประจำใจ สิ่งที่อยากบอกกับน้องรุ่นหลัง กล้าคิด กล้าทำ กล้ายอมรับความจริง สิ่งที่อยากจะบอกน้องๆ อยากให้น้องๆระดับประถมภูมิ ไม่ว่าจะอยู่องค์การบริหารส่วนจังหวัด หรือสาธารณสุขให้รักและประสานงานกัน โดยไม่แยกกระทรวงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชน นางทัศนีอินอ่อน เกิดเมื่อวันที่ หก มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตำแหน่งปัจจุบัน นักวิชาการสาธารณสุข ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำฮี ตำบลขั้นไดใหญ่ อำเภอเมือง ยโสธร วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรการพยาบาล และผดุงครรภ์ระดับต้น วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ จังหวัดอุบลราชธานี ปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสุขศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคระดับสอง ที่โรงพยาบาลป่าติ้ว อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัล คุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ รางวัลเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทรงเกียรติที่ได้สร้างสรรค์คุณประโยชน์ต่อประชาชน โดยส่วนรวมอย่างดียิ่ง จากกระทรวงสาธารณสุข เป็นผู้นำทีมบุคลากรในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่มีประสบการณ์ในการบริหารองค์กร ทรัพยากร การวางแผน การควบคุมกำกับ และการประเมินผล จนสามารถดำเนินกิจกรรมต่างๆได้สำเร็จผ่านเกณฑ์พัฒนาคุณภาพ ตามวัตถุประสงค์ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วความสำเร็จจะตามมาเอง สิ่งที่อยากจะบอกกับน้อง ชีวิตในวัยงาน ให้ยึดหลักครองตน ครองคน ครองงาน ปฏิบัติตามกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพ อย่างเคร่งครัด นางไลออน มาหา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตำแหน่งปัจจุบัน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านคำแดง ตำบลเดิด อำเภอเมือง วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรการสาธารณสุขชุมชน ผดุงครรภ์อนามัย วชิระพยาบาล ปริญญาตรี สาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต บริหารสาธารณสุข มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสุขภาพสอง ที่สถานีอนามัย บ้านหนองหอย อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัล คุณความดีที่ได้รับ ความภาคภูมิใจ รางวัลเกียรติบัตรผู้ทรงเกียรติที่ได้สร้างสรรค์คุณประโยชน์ต่อประชาชนโดยส่วนรวม อย่างดียิ่ง จากกระทรวงสาธารณสุข ภาคภูมิใจกับอาชีพรับราชการ ได้รับใช้ประชาชนใต้เบื้องยุคลบาท จากตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสุขภาพสอง จนเกษียณในตำแหน่ง นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการพิเศษ คติประจำใจ มีสติอยู่กับปัจจุบัน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด สิ่งที่อยากบอกกับน้อง ชีวิตในงานให้ยึดหลัก ซื่อสัตย์ กตัญญู มีวินัย อดทน ปฏิบัติตามกฎหมาย จรรยาบรรณวิชาชีพ อย่างเคร่งครัด นางเรืองลักษณ์ จันสว่าง เกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตำแหน่งปัจจุบัน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลขุมเงิน อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร วุฒิการศึกษา ปริญญาพยาบาลศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี จังหวัดนนทบุรี สมทบ มหาวิทยาลัย มหิดล ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสุขภาพสอง ที่สถานีอนามัยบ้านน้ำอ้อม ตำบลน้ำอ้อม อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัล คุณความดีที่ได้รับ ความภาคภูมิใจ หนึ่ง รับรางวัลพยาบาลดีเด่น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอง ประกวดวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับเขต โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองบัว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สาม จัดทำผ้าป่าสามัคคีร่วมกับชุมชน เพื่อจัดซื้อยูนิตทันตกรรม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองบัว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สี่ จัดทำผ้าป่าสามัคคีร่วมกับชุมชน เพื่อก่อสร้างอาคารแพทย์ แผนไทย และรั้วรอบ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ขุมเงิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คติประจำใจ สิ่งที่อยากบอกกับน้องรุ่นหลัง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ให้มีความรักและความสามัคคีในองค์กร มีศักดิ์ศรี มีความรับผิดชอบ และสร้างศรัทธาให้กับประชาชน นางสาวทันศินีบุญทศ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ดำรงตำแหน่งปัจจุบัน เจ้าพนักงานทันตสาธารณสุข ชำนาญงาน ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ดูทุ่ง สำนักงานสาธารณสุข อำเภอเมือง ยโสธร วุฒิการศึกษา หลักสูตรผู้ช่วยทันตแพทย์ จากสถาบันทันตกรรม กระทรวงสาธารณสุข นนทบุรี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก หลักสูตรประกาศนียบัตรสาธารณสุขศาสตร์ ทันตสาธารณสุข จากสถาบันวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร อุบลราชธานี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสามสิบหก ตำแหน่ง ผู้ช่วยทันตแพทย์ โรงพยาบาลยโสธร ลาศึกษาต่อ หลักสูตรสาธารณสุขศาสตร์ ทันตสาธารณสุข เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วิทยาลัยสาธารณสุข สุรินทร์ อุบลราชธานี ตำแหน่งเจ้าพนักงานทันตสาธารณสุขชำนาญงาน ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดูทุ่ง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองยโสธร รางวัล คุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ โล่พนักงานดีเด่นระดับข้าราชการ จากหน่วยงาน โรงพยาบาลยโสธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า โล่แพทย์อาสา สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี พอสว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คติประจำใจ เกิดเป็นคนอย่าให้จนความดี เกิดมาทั้งทีต้องมีดีติดตัวไป สิ่งที่อยากบอกกับน้องรุ่นหลัง การทำงานท่ามกลางความขาดแคลน ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงาน ขอเพียงมีใจสู้ รักในงานที่ทำ เราจะสามารถผ่านไปได้ และประสบความสำเร็จอย่างงดงาม นายทองคำ วงสุวรรณ เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตำแหน่งปัจจุบัน พนักงานกระทรวงสาธารณสุข พนักงานบริการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลห้องข่า อำเภอเมืองยโสธร วุฒิการศึกษา ระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม จบจากสถาบันการศึกษานอกโรงเรียน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตำแหน่ง พนักงานกระทรวงสาธารณสุข พนักงานบริการ ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้องข่า ตำบลน้ำคำใหญ่ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร คติประจำใจ ความอดทนคืออาวุธของนักสู้ นางเพ็ญศรี ปาละวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตำแหน่งปัจจุบัน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหนองสนม ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรการพยาบาลและผดุงครรภ์ระดับต้น วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีสุรินทร์ พยาบาลศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนี กรุงเทพ มหาวิทยาลัยมหิดล ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบแปด ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคสอง ที่โรงพยาบาลกุดชุม ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก รางวัล คุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ พยาบาลต้นแบบ ภาคภูมิใจในการทำงานรับราชการ วิชาชีพพยาบาล ซึ่งทำให้พ่อแม่ภูมิใจ คติประจำใจ สิ่งที่อยากบอกกับน้องรุ่นหลัง ทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำเหมือนว่าเราจะจากไปในวันนี้ ทำงาน ใช้ใจในการทำงาน ทำด้วยความเข้าใจ มีความสุข สนุกกับงาน โดยยึดผู้รับบริการเป็นหลัก นางนาถพิทักษ์มูลสาร เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตำแหน่งปัจจุบัน นักวิชาการสาธารณสุข ชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านกุดแคดอน อำเภอเลิงนกทา วุฒิการศึกษา หนึ่ง ประกาศนียบัตรการพยาบาลและผดุงครรภ์ระดับต้น ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด จากวิทยาลัยพยาบาล บรมราชชนนีสุรินทร์ สอง ปริญญาตรีสาธารณสุขศาสตร์บัณฑิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาม ปริญญาตรีพยาบาลศาสตร์บัณฑิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สี่ ปริญญาโทสาธารณสุขศาสตร์มหาบัณฑิต ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ที่โรงพยาบาลกุดชุม สาธารณสุขจังหวัดยโสธร ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคสอง ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล บ้านกุดแคดอน ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุดจักรพรรดิมาลา รางวัล คุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศ ข้าราชการสาธารณสุขดีเด่น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ สอง ส่งเสริมสนับสนุนนายวิทูลนันทา อาสาสมัครประจำหมู่บ้าน ดีเด่นระดับเขตสุขภาพที่ สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สาม พื้นที่ดำเนินการสาธารณสุขมูลฐานดีเด่น สาขาการป้องกัน และการแก้ไข ปัญหายาเสพติดในชุมชน จังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สี่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านกุดแคดอน ผ่านการรับรองคุณภาพมาตรฐาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลติดดาว เขตสุขภาพที่ สิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ห้า พยาบาลต้นแบบสาขาวิชาการ จากเครือข่ายพยาบาลจังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หก คนดีสีเมืองเลิง จากหน่วยงาน สภาวัฒนธรรมอำเภอเลิงนกทา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ็ด บุคคลต้นแบบคนดีสี เอ็น ซี ดี จากหน่วยงาน สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คติประจำใจ สิ่งที่อยากบอกกับน้องรุ่นหลัง รักและชอบในอาชีพ จะทำงานให้ออกมาดี มีการพัฒนาตนเองไม่สิ้นสุด ย่อมนำมาซึ่งความสำเร็จ นายนิดจันเรือง เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ตำแหน่งปัจจุบัน นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ตำแหน่งเจ้าหน้าที่สุขาภิบาลสอง สังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก นางสาวแขไขภัยแคล้ว เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ตำแหน่งปัจจุบัน พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ราชมุนี ตำบลโนนทราย อำเภอมหาชนะชัย วุฒิการศึกษา ประกาศนียบัตรพยาบาลศาสตร์ และผดุงครรภ์ชั้นสูง ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการเมื่อ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งพยาบาลเทคนิคที่โรงพยาบาลค้อวัง ประวัติการรับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงสุด จักรพรรดิมาลา รางวัล คุณความดีที่ได้รับความภาคภูมิใจ หนึ่ง รางวัลพยาบาลต้นแบบ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอมหาชนะชัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบหก รางวัลคนดี สี เอ็น ซี ดี จากสาธารณสุขจังหวัดยโสธร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คติประจำใจ สิ่งที่อยากบอกกับน้องรุ่นหลัง ทำงานด้วยความขยัน อดทน ซื่อสัตย์ ทำความดี เพื่อความดี และดำรงชีวิตอยู่ด้วยความเกื้อกูล เพื่อสร้างบารมี การเกษียณอายุราชการของทุกท่าน จึงเปรียบเหมือนการสูญเสียเพชรเม็ดงาม ของชาวสาธารณสุขจังหวัดยโสธร อีกหลายเม็ด แต่ทุกท่านก็จะยังอยู่ในใจพวกเราตลอดไป ในเครื่องแบบ แถบเครื่องราช รับใช้ชาติ ราชหลวง ล่วงเกษียณ ความทรงจำ ความลำบาก ความภาคเพียร ยังวนเวียนดุจพึ่งผ่าน วันวานมา พับเครื่องแบบ แถบเครื่องราช ประดับหิ้ง ผลงานทิ้ง ไว้เบื้องหลัง ไร้กังขา เริ่มชีวิต สามัญชน คนธรรมดา ถอดหัวโขน อำลา สง่างาม